สวัสดีครับ Gamerus TV นะครับวันนี้จะมา เล่นมินิเกมตอนที่ 7 กันนะครับ มินิเกมฮอตล็อกนะครับ เริ่มกันหมดแล้ว เอาด่านลาวา
สวัสดีครับคุณผู้ชม
ทำได้
เรื่องนี้หมดเลยนะฮะละครและช่องสาม
ได้
ทำละครเรื่องเกี่ยวกับคุณแม่
ได้
ช่องสาม
ด่านทะเลทรายอยู่สีน้ำเงิน
คุณแม่
นี่เนี่ย
เบื้องหลังเนี่ยทีมงานเห็นบอกเขาต้องไปเก็บ
เอ้ยใครมา
แน่นอนค่ะ
ปุ๊บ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  โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ปุ๊บ
แต่งงานเลย แต่เวลาแต่งงานก็คือแบบเหมือนกับเราต้องหาชีวิตของเขาแต่ในครอบครัวที่อบอุ่น เอา
VIP ครับผม
เป็นที่เหมือนตั้งแต่เราแบบท้องอยู่เลย ไม่อยากให้เรื่องของพอนะเขารู้สึกว่ามีภาพที่แย่มาก ถ้าลูกอยู่ในครอบครัวที่ดี เรื่องที่ดี ที่เราใช้ตัวเองที่แบบ
เอ้ยเอ้ย โอ้
อะไรที่เรา เราไม่ส่ง
เอ้ยเอ้ย
ก็ใช่เลยที่เรา
นี่เป็นยักษ์ครับผม
ในคลิปที่เราเห็นนะคะก็จะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวจากหลากหลายวงการนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์รวมถึงให้กำลังใจคุณพี่นันนะคะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่กำลังเรียกว่าต่อสู้กับโควิดในปัจจุบันด้วยค่ะยังไงติดตามชมละครเรื่องนี้ได้นะคะปลายเดือนนี้ได้ชมกันแน่นอนทางช่อง 3 ค่ะ
ด้วยความเคารพนะฮะดูจ๊ะโสภาเล่นนะฮะไม่มีความผิดหวังที่นี้เก่งจริงๆนะฮะเก่งจริงๆแล้วเรื่องนี้ผมว่าเป็นอะไรอย่างหนึ่งที่จะต้องสร้างความฮือฮาของคนดูครับ เป็นอีกเรื่องนะฮะสำหรับเรื่องพรุ่งนี้นะครับคนบันเทิงไทยเยอะขนาดนี้นะฮะ
เอ้ย
ตั้งแต่ทีนี้นะว่าหมอ
ไม่เห็นขึ้นไปเลย
ใช่แล้วค่ะรายการโหนกระแสวันนี้น่าติดตามมากๆนะคะคุณหนุ่มกรรชัยนะคะจะเชิญหมอช้างทศพรค่ะมาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับด้านของโหราศาสตร์ที่เราได้นำเสนอไปนะคะว่า 5 วันเนี่ยมีคนบันเทิงเสียชีวิตมากถึง 7 รายค่ะและรายล่าสุดที่เป็นข่าวก็คือคุณลุงสุทัศน์กิติพันธ์ท่านรับบทเป็นพระในละครหลายเรื่องคือหลายคนสงสัยว่า พ่อ
อืม
คุณลุงคนนี้เป็นพระจริงหรือเปล่านะคะซึ่งท่านเสียชีวิตตั้งแต่วันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะซึ่งจะมาเป็นข่าวร่วมกับคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะหมอ รัฐบาลจะเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นติดตามได้ในรายการโหนกระแสวันนี้นะคะ เวลา2 ทุ่มทางช่อง 21 ค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะบางคนเชื่อบางคนไม่เชื่อ แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาก็ดูก็คงไม่
อุ๊ย
ได้แต่ที่สนุกมากๆเลยคือรัสเซียก็ที่ออกอากาศที่ชมรายการนะครับ ตอนนี้จะไปอยู่ใน LINE TV แล้วนะครับอดไม่ได้ดูไม่มีเวลาหรือว่าไม่มีโอกาสได้ดูไปดูใน LINE TV
ค่ะตอนเย็นคือช่วงเช้าวันนี้แหละค่ะ
เลย
ก็ติดตามดูกันได้ใน LINE TV เช่นเคย
ไม่มีอะไรจะสวยกว่านี้อีกแล้ว
ปึ๊บ
ที่บอกไว้นะฮะ
อืม
ตอนนี้ยังนอนร้องไห้ไม่หายอยู่เลยนะผู้จัดนะฮะ วันนี้ว่าจากลากันไปก่อน พบกันใหม่ในวันนี้
โอเค อุ๊ยโอ้ ไป
ธงชาติและธงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความ
เออ
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติให้ความ
นี่ด่านนี้ด่านนี้
เอกราชและความเสียสละของ
ขอตัดไปตอนใกล้เริ่มเกมแล้วนะครับ ตอนนี้ใกล้เริ่มเกมแล้วนะครับ เฮ้ยโอเคอยู่สีแดง ผมชอบด่านลาวานะครับ อยู่นี่ ผมชอบด่านลาวานะครับ เพราะว่าการตีตกลาวา แล้วเวลาคนอื่นตีเรามันจะได้ฝึกด้วยนะ นั่นไงฮ่าฮ่า บอกแล้วให้ฝึกเลย อยู่นี่ ชั่ว พูดไม่ เป็นกิโล อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ๊ย ตาย เออสมมติว่านี่ไง เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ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  อุ๊ย ครับ อุ๊ย อุ๊ย นี่นะ ไงเอาไปซะ นี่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  เอ้ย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  สวยมาก ไปละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 นี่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  เฮ้ย อุ้ย เอา เอาไปแจก โว้ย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  ชอบด่านลาวาครับไม่รู้มันเป็นไง คนชอบเดินตกลาวาเนี่ย อุ้ยอุ้ยนี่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  ดูดูดู ดูดู โอ้ พุท อุ้ยเผลอกดออกจากแมปโอเคมานี้กันเจอแม่มากเชียร์บงบ้าบงครับ